สาเหตุของการนอนกรนก็คือการกล้ามเนื้อเนี่ยคอเนี่ยอ่อนตัวแล้วหย่อนตัวทำให้เกิดการบีบของคอแล้วก็ตรงลิ้นไก่ตรงนี้ทำให้มันมีเสียงขึ้นมาแต่จริงๆพี่หมีว่ามันอาจตรงที่เราอาจจะเหนื่อยเกินไปแล้วก็มีการแบบน้ำตกตัวความอ้วนความเครียดก็จะทำให้เรากรนได้เช่นกันนะก็วันนี้พี่หมีจะมาแนะนำว่าเราจะมีการแก้ปัญหายังไงนะครับเบื้องต้นนะครับ วิธีรักษาในวิธีรักษาก็มีมากมายตั้งแต่ผ่าตัดคอผ่าตัดลิ้นไก่ผ่าตัดจมูกนะให้มันแบะแคบลงแล้วก็ไม่มีการเกิดเสียงแต่ว่าพี่หมีว่ามองว่ามันมีอาจจะมีการบำบัดแบบนู้นแบบนี้นะครับแต่พี่หมีมองว่าอันสิ่งที่เราเริ่มได้เลยก็คือการซื้อหมอนนะวันนี้พี่หมีจะมาแนะนำหมอนยางพาราซึ่งพี่หมีลองใช้มาแล้วรู้สึกอ๋อหลับสบายขึ้นแล้วก็ลดการกรนเพราะว่าหมอนเนี่ยจะเป็นการนวดผ่อนคลายในตัวนะครับแล้วหมอนเนี่ยก็ราคาแบบดีมากๆในราคาตอนนี้คือช่วงนี้นี่ก็มีการลดใครที่ซื้อนี่ได้ราคาที่แบบถูกมากๆแล้วแล้วก็ พี่หมีนอนแล้วช่วยแบบลดไม่ให้มีกรนมากแล้วก็ราคาผลิตนี่คือผลิตมาจากจีนนะแต่ว่าตัวบล็อกเนี่ย ก็คือเอามาที่ไทยแล้วก็น่าใช้น้ำยาไทยเพื่อลดการต้นทุนเพราะว่าผลิตที่ไทยนะครับยางไทยนะครับแล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือมีการแบบขนาดเยอะมากครับมีเบาะรองนั่งมีเบาะเล็กเบาะใหญ่เบาะหนาเบาะ สองจุดห้า เบาะสามนิ้วซึ่งพี่หมีก็ซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบาะน่าจะเป็นห้านิ้วแล้วก็แบบหนาหน่อยแล้วก็ถือว่าโอ้นอนสบายมากแล้วก็ที่ดีก็คือมันมีปลอกปลอกที่สามารถที่จะถอดซักได้ในตัวเราไม่ต้องไปซื้อปลอกใหม่แล้วก็เป็นปลอกที่เข้ากับลูกยางพาราเลยนะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นซับอีกทีนะคือว่าสองชั้นหรือว่าคุ้มมากๆคือมันป้องกันไรฝุ่นด้วยนะครับเพราะว่า ตัวยางเนี่ยก็แบบเออฝุ่นจะไม่เกาะแล้วก็ผ้าเนี่ยก็ถอดซักได้นะถ้าเกิดมันสกปรกเอง แล้วก็น่าจะมีอายุใช้งานประมาณสองปีนะใครสนใครใช้แล้วมันนิ่มหรือมันย้วยก็ซื้อใหม่ได้ราคาไม่แรงนะทุกคนแล้วก็ถ้าซื้อได้ก็ได้สนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยนะครับก็ถือพี่หมีก็ถือว่ามันแนะนำการแก้ปัญหานอนกรนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราได้หมอนดีๆเราแบบพักผ่อนเพียงพอแล้วออกกำลังกายด้วยถือว่าจะช่วยอันหนึ่งเราไม่ต้องไปเสียเวลาพักผ่อนนอนพักฟื้นกันนะทุกคนวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนครับช่วงนี้สิบสอง สองครับใครสนใจครับลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับถูกใครมีเก็บโค้ดแล้วไปใช้กันด้วยนะแล้วก็บางคนบอกว่าทำไมไม่มีลดเลยครับอ๋อดูเงื่อนไขดีนะต้องมีร้านค้าที่ร่วมรายการแล้วก็ซื้ออย่างน้อยสามชิ้นหรือว่า ร้านนั้นต้องมีสร้างโปรโมชั่นขึ้นมานะครับถึงจะลดขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าส่งฟรีนี่ก็น่าจะทุกคนนะครับแล้วก็มีเวลาจำกัดภายในหนึ่งชั่วโมงภายหนึ่งภายในหนึ่งวันนะครับสนใจก็ไปซื้อกันได้วันนี้พี่หมีก็แนะนำหมอนนะครับถือว่าใช้แล้วก็คุ้มชอบมากๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ใช้กันนะวันนี้พี่หมีลาไปครับบ๊ายบาย